ไปคุยกับท่านนายก สินทบ อินทรัตน์นะครับ ผมคุยกับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมาในหลายประเด็น แต่มีประเด็นหนึ่งนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายเดชอิศขาวทองเนี่ยดูแล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่ง นายยกชายนะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยก็ย้ำว่า จะต่อสู้เพื่อท้องถิ่น จะผลักดัน งบประมาณ มาให้ท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้น จะแก้กฎหมาย บางข้อ หลายๆข้อที่มันยังลักลั่นอยู่ แล้วก็อีกหลายประเด็นนะครับวันนี้ไปฟังเสียง นักการเมืองท้องถิ่นอาวุโส ที่ผมเองคิดว่า น่าจะตกผลึกแล้วนะครับกับ ปัญหา กับข้อดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอะไรที่เป็นปัญหาน่าจะได้รับการแก้ไขก็เลยจะคุยกับท่านนายกสินทบอินทรัตน์ ถอด ประสบการณ์จากนายกสินทบอินทรัตน์ จะได้ส่งต่อ ไปให้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยต่อไปนะครับ ท่านนายกสินทบครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณวิชาญท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ครับ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยดูแล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บอกว่าจะผลักดันแก้กฎหมายช่วยท้องถิ่นจะ เกลี่ยงบ มาให้ท้องถิ่นให้เกิดความเหมาะสมตามความจำเป็น ฟังเสียงสะท้อนฟังเสียงของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคนใหม่แล้วเนี่ย มีความคิดอย่างไรบ้างครับท่านนายกสินทบครับ
ผมเห็นด้วยเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าองค์กรท้องถิ่นในประเทศไทยเรามีทั้งทั้งหมดห้าประเภท มีกทมมีพัทยา นะครับแล้วก็มี เทศบาลและก็อบต ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความจำเป็นคือเราเลี้ยงตัวเองไม่ได้อะนะครับ เราจะต้องได้รับการจัดสรรจากงบประมาณจาก รัฐบาลกลาง รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยคือความเป็นท้องถิ่นทั่วประเทศเรามีอยู่เต็มพื้นที่ ทีนี้รัฐบาล กลางเนี่ย ตอนนี้ที่กระจายงบประมาณมาช่วยเหลือองค์กรท้องถิ่นเนี่ยไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กฎหมายการกระจายอำนาจเนี่ยกำหนดไว้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือของงบประมาณของรัฐบาลกลางเนี่ยเพราะท้องถิ่นทั่วประเทศคนทำหน้าที่แทนรัฐบาลกลางทั้งหมดอ่ะ ปัจจุบันก็มีประมาณ
อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับ เหลืออีก เอ่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งเอ่อเป็นเงินหลักเป็นเงินหลายหลายแสนล้านนะครับ ซึ่งก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับว่าเมื่อเรากระจายอำนาจให้ท้องถิ่นแล้ว ซึ่งเรารัฐบาลบอกว่าอาจจะการคุมเนี่ยอาจจะคุมไม่ถึงจริงๆแล้วการคุมถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินปปชเนี่ยเขาคุมเราแน่นเลยกับกฎกติกาเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ รัฐมนตรีมทสามและจริงๆแล้วทั้งมหาดไทยโดยเฉพาะกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องมีหน้าที่ต้อง ต้องต้องคุยกับรัฐบาลให้ให้เข้าใจซึ่งแน่นอนนะครับเวลาเราประชุมตัวแทนคณะกรรมการกระจายอำนาจเนี่ยท้องถิ่นไม่ว่าอบตเทศบาลอบจเนี่ย เราเป็นเสียงข้างน้อยประจำเลย เราแพ้โหวตทุกครั้งก็เลยการจัดสรรงบประมาณเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราด้อยมาเป็นเวลา
อืม อืม
ตั้งแต่กระจายอำนาจอย่างอบตเนี่ยเรากระจายอำนาจตั้งแต่ สามเจ็ดจนถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นเวลาประมาณสักเกือบสามสิบปีแล้วครับ สามสิบปีเต็มนะครับอันนั้นเป็นเฉพาะ
อืม
เฉพาะอบตนะครับเทศบาลอบจ แล้วก็เมืองพัทยากทมเนี่ยเขากระจายมาก่อนอบตซึ่งข้อ ทักทั้งห้าองค์กรท้องถิ่นเราก็เรื่องเอ่อเราเราสู้ในคณะกรรมการ กระจายอำนาจโดยเฉพาะผมเนี่ยให้นายกสมาคม อบตแห่งประเทศไทยนายกอบตคลองหลวงท่านเป็นนายกสมาคมอบตแห่งประเทศไทยเนี่ยทำหน้าที่คือนายกวีรศักดิ์ฮัตดา ซึ่งซึ่งเป็นตัวแทนเราทั้งประเทศ ก็สู้กันเรื่องนี้อันนั้นเป็นเป็นประการแรกเลยนะครับ
อืมครับ
ประการที่สองครับ
เอ่อท่าน เชิญเชิญครับท่านนายกต่อเลยครับ
เงินกระตุ้นเศรษฐกิจเราเห็นภาพภาพภาพลวงเห็นชัดเจนนะครับภาพรวมของรัฐบาลเนี่ย ผมกับเจ้าหน้าที่จริงๆแล้วไม่ใช่ผมอะนายกองค์กรท้องถิ่นทั่วประเทศ หนึ่งแสน ห้าหมื่นเจ็ดพันล้านบาทเนี่ย รัฐบาลจะกระจายให้องค์กรท้องถิ่น แต่เมื่อการเมืองเข้าเขาก็ได้รับความเหลื่อมล้ำทางการเมืองเนี่ย ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อเขียนโครงการประมาณสักสามสิบสี่สิบล้านเนี่ยเพื่อมาพัฒนาอบตท่าข้าม แล้วก็ท้องถิ่นทั่วประเทศเหมือนกันนะผมกับ กองช่างกับเจ้าหน้าที่ที่แต่ละองค์เนี่ยนั่งคุยกันเที่ยงคืนเพื่อจะ เพื่อจะส่งเอกสารทางทางไลน์อ่ะให้กับรัฐบาลท้องถิ่นสุดท้าย เงินกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลกระจายเนี่ย กระจายเฉพาะในพื้นที่ที่พรรคพวกกัน อันนี้ก็ ทุกท่านยอมรับ ท่านเป็นนักการเมืองท่านเป็นรัฐมนตรีท่านยอมรับแล้วว่ากระจายในในในจังหวัดในองค์กรท้องถิ่นที่ตัวเองมีพรรคพวกอยู่ อันนั้นคือความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนและไม่เป็นธรรม ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศปัจจุบันเนี่ย
อืม
ซึ่งอันนี้ผมก็
อืม
ในนามของท้องถิ่นจังหวัดสงขลาในตัวแทนนายกอบตสงขลา แล้วก็ทั้งสมาคมสันนิบาตสงขลาและอบจเราก็สู้ให้กับมทสามคือท่านนายกชายเนี่ย สู้ให้เราแล้วก็สู้แล้วตอนนี้ก็เราก็คิดว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คุยกันระดับที่กระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนั้น จะต้องไปไป เป็นตัวแรงเป็นองค์กรที่เป็นตัวแทนท้องถิ่นด้วยรวมทั้งคณะกรรมการกระจายอำนาจที่เราสู้เรื่องนี้เพื่อเคลียร์ เพื่อกระจายอำนาจทางการเงินให้กับ อบต อบจและเทศบาลทั่วประเทศ ก็ก็สู้กันครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่ใหม่ๆเลยนะครับในช่วงเดือนเดือนที่ท่านรัฐมนตรีรับรับภาระเป็นมทสาม นะครับก็เห็นเห็นภาพรวมว่า การกระจายอำนาจท้องถิ่นปัจจุบันเนี่ยมีแต่หลักการแต่วิธีการเนี่ย วิธีการวิธีทำวิธีปฏิบัติการเนี่ยเราไม่ได้กระจายอำนาจเราได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เศษๆจากที่กฎหมายกระจายอำนาจให้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรบกระจายอำนาจ
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อันนั้นทุกคนรู้ในในฐานะที่เป็นองค์กรท้องถิ่นทั้งอบจ ทั้งเทศบาลทั้งอบตครับคุณวิชาญครับ
ครับ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยบอกว่ามีกฎหมายหลายฉบับยังลักลั่น นะครับน่าจะ เขาเรียกว่าปรับปรุงแก้ไขใหม่ให้ชัดเจนไปเลยอะไรที่ ท้องถิ่นทำได้อะไรที่ท้องถิ่นทำไม่ได้รัฐมนตรีช่วยบอกว่า กฎหมายระบุให้ท้องถิ่นสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของกีฬาพัฒนาคน
ครับ
เพื่อสุขภาพแต่ว่าจะซื้อเสื้อมาแจกนักกีฬา ท้องถิ่นก็ทำไม่ได้ กรณีกฎหมายที่มัน ลักลั่นกฎหมายที่มันน่าจะต้องแก้ไขที่เป็นอุปสรรคกับการทำงานของท้องถิ่นสำหรับนายกสินทบมองว่ามีกฎหมายตัวไหนอย่างไรบ้างครับ
การซื้อเสื้อกีฬา การทำกองทุนสาธารณะหรือการใช้เงินสะสมที่จำเป็นเร่งด่วนเนี่ยบางทีมีข้อจำกัดอยู่ หัวใจสำคัญปัจจุบันเนี่ยคือ กฎหมายของท้องถิ่นคือกฎหมายพรบอบตเทศบาลอบจเนี่ย เรียกว่าภาพรวมดีอยู่แล้วแต่ว่ากฎหมายที่อยู่เหนือกว่าพรบเทศบาลอบจและอบตเนี่ยคือพรบกระจายอำนาจ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สอง ซึ่งคุมคุมแน่นเลยครับเราไม่สามารถจะผมจัดกีฬาเนี่ย ผมไม่สามารถซื้อเสื้อให้กับ นักกีฬาได้ได้เต็มนะกำหนดไว้เฉพาะ เป็นเป็นการทดลองเป็นการ เป็นการ คือคือคือไม่สามารถซื้อซื้อเสื้อนักกีฬาเนี่ยบางทีสมาชิกอบต อันนี้ทั้งสทด้วยนะครับทั้งสจด้วยท่านท่านรู้อยู่ ว่าบางทีเราต้องใช้เงินส่วนตัวเนี่ย ให้กับนักกีฬาที่มาที่ที่เราจัดงานกีฬาทั้งทั้งที่เป็นงานของท้องถิ่นอันนี้เป็นข้อจำกัด หรือกองทุนสาธารณภัยเนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เราทำได้อย่างอย่างผมเนี่ยคลองเวลาน้ำท่วมเนี่ย ถนนกับคลองเนี่ยไปด้วยกันไปกับน้ำหมดแหละผมจะทำให้แข็งแรงมั่นคงเนี่ยกฎหมายไม่อำนาจเลยกฎหมายว่าคุณได้ทำเฉพาะ ซ่อมแซมให้เหมือนเดิม คืออาจจะใช้ไม้อะแทนที่จะใส่ ปักหมุดเสาคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีทำไม่ได้เพราะมีข้อจำกัด ซึ่งแน่นอนแหละครับสักปีสองปีมันก็พังอีกถนนที่อยู่ริมริมคลองซึ่งสามารถสัญจรมาเป็นเป็นสี่ห้าสิบปีแล้ว อันนี้เป็นข้อจำกัดที่ระเบียบของ กองทุนสาธารณภัยที่ที่มีข้อจำกัดมาก ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าพรบกระจายอำนาจเนี่ย แล้วก็กฎหมายย่อยพรบกระจายอำนาจก็กฎหมายย่อยต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ หัวใจสำคัญอยู่ที่พรบกระจายอำนาจสองห้าสี่สองครับคุณวิชาญครับ
ครับผมนะครับก็เสียงสะท้อนแบบตรงๆชัดๆเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่ง มีการเสนอ ให้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ผลักดัน กองส่งเสริมการเกษตรไปยัง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับทั้งอบต.ทั้ง เทศบาลนะครับเพื่อให้มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะทำงานส่งเสริมทางด้านการเกษตร ให้มีกองส่งเสริมการเกษตรในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเพื่อส่งเสริมการเกษตรโดยตรงนะครับกับพี่น้องประชาชนเนี่ยท่านนายกมองว่ามีความจำเป็นไหมครับจำเป็นถึงขนาดต้องตั้งกองไหมครับ
ก็ ก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เอ่อเรื่องเรื่องนี้ต้องยอมรับนะครับอบจ.ทั่วประเทศเนี่ย มีทั้งพื้นเป็นพื้นที่เมืองอย่างเทศบาลนครหาดใหญ่นครสงขลาเป็นพื้นที่พื้นที่พื้นที่เมือง ทีนี้อย่างอุบลราชธานีราชธานีจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่เมืองเนี่ยคนนักท่องเที่ยวต่างๆเวลา ไปร้านอาหารไปกินหรือแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรมาจากอำเภอรอบนอกทั้งหมดเลย ถ้าอบจ.เป็นหน่วยงาน มีกองส่งเสริมการเกษตรเนี่ยแน่นอนแน่นอนแหละครับอย่างท่านนายกสุพิษอบจ.ท่านกำลัง ทำทุเรียนอ่ะจะมี จะเดินเรื่องเรื่องทุเรียนบ้าน กับทุเรียนทุเรียนพันธุ์ด้วยกันเนี่ยแล้วก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นหรือทำเรื่องปาล์ม นะครับผมก็จะเนี่ยถ้านายกสุพิษอบจ.สงขลาไม่มีกองส่งเสริมเกษตร หรือนายกไพเจนไม่สามารถทำ มะพร้าวน้ำหอมที่เรียกว่าภาคใต้เราดังที่สุดในปัจจุบันนี้นายกไพเจนไม่สามารถ เชื่อมโยงระหว่างทุเรียนพันธุ์กับทุเรียนบ้านได้ แต่กองส่งเสริมเกษตรบอกว่าให้เป็นมหาทุมหานครทุเรียนบ้าน ซึ่งซึ่งเรียกว่าจริงๆแล้วผมทำโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ในพระดำริสมเด็จพระเทพรัตน์ด้วยนะครับซึ่งมันโยงว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยท้องถิ่นทั่วประเทศโดยเฉพาะอบจ.จำเป็นต้องมีเพราะการผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยถ้าท้องถิ่นขนาดใหญ่ไปหนุนเสริมเนี่ยก็ทำให้ไม่ว่าเรื่องข้าวเรื่องปาล์มนะครับเรื่องเรื่อง พืชเศรษฐกิจท้องถิ่นแต่ละภาคเนี่ย ให้ความสำคัญแล้วก็พอโดยเฉพาะมีการส่งออกไปด้วยนะครับผมก็จะว่าอย่างอย่างผมเล็กๆอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่ท่าข้ามเนี่ยนึกไม่ถึงว่า มันสำปะหลังทอดเนี่ยเรามีประมาณสามสิบล้าน สามารถส่งออกมาเลเซียได้เลยครับ เป็นอบต.นะครับ แล้วก็มักเขาพ่อค้าหาดใหญ่มาติดต่อเพื่อส่งมาเลเซียอันนี้เฉพาะอบต.แล้วถ้าเป็นอบจ.ทั่วประเทศอ่ะ แปรรูปอะไรครับทุเรียนทุเรียนพันธุ์ทุเรียนบ้านนะครับอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ที่เป็น ผลไม้ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ยก็สามารถทำได้เลยครับแล้วก็ งบประมาณเชื่อมโยงกับกระทรวงเกษตร อะไรต่างๆเนี่ยมันมันสามารถบูรณาการงานขององค์กรท้องถิ่นได้ได้มากเลยครับคุณวิชาญครับ
ขอบคุณท่านนายกสินทบมากๆที่เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นอย่างคมชัดแล้วก็ตรงไปตรงมาเดี๋ยวผมจะส่งเสียงสัมภาษณ์นี้นะครับให้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ได้ฟังประกอบการตัดสินใจ ในการกำหนดนโยบายต่อไปนะครับขอบคุณท่านนายกสินทบครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ